อะไรทำให้สินค้าต่างๆ สามารถกลายเป็น global brand ได้คะ
อยู่ที่ความชัดเจนของการสื่อสาร
อืม
แต่คำว่า local brand global brand เนี่ยมันอยู่ที่ scope ของการ consistency ของการสื่อสารว่าคุณสม่ำเสมอได้ขนาดไหน
อืม ค่ะ
บางทีเราสม่ำเสมอได้ในเขตในแถวบ้านเรา พอออกไปนึกว่าเราคุมไม่ได้ละ อันนี้มันก็เป็นได้แค่
อ่าฮะ
local brand
อืม
แต่ global brand เขาจะ control ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องของประสบการณ์ คือหลักคือเรื่องประสบการณ์อะ เรานั่ง Starbucks ที่นี่นั่งกับนั่งที่นิวยอร์ก
ไม่เหมือนกัน
คล้ายๆคล้ายๆกัน
อ่าฮะ
มันถูกควบคุมมาละ
อ๋อ
แม้ชื่อเมนูแก้วน้ำอะไรคือมันเหมือนกัน
โซฟาสีโทนอารมณ์
เหมือน mood อะไรต่างๆนะฮะ นะไม่มีคนมาเช็ดโต๊ะอะไรเงี้ยมาไล่เราไม่มีอะไรเงี้ยื
ค่ะ อ ม
เพราะ concept มันชัด
ค่ะ
แล้วมันถูกทำเป็น template ทำเป็น guideline เนี่ยแล้วถูกให้ ใน supply chain ของเขาเนี่ยบริหารจัดการในระบบที่มันเหมือนกัน
อือหือ
อันนั้นคือนั่นแหละคือ global brand
ค่ะ
คือความสื่อสารการสื่อสารที่ คงต้นทนวาสม่ำเสมอ
คงเส้นคงวาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นมาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ใช่ใช่
ธุรกิจของเราเองเนี่ยถามว่าโอกาสในการก้าวสู่ local จาก local brand ไป global brand เนี่ย อะไรคือสิ่งที่ขาดไปแล้วก็ควรจะได้รับการเติมเต็มคะ
อันแรกเลยเนี่ยถ้าพูดถึง local brand ในเมืองไทยเนี่ยไอความชัดเจนของ business concept เนี่ย เป็น key
มีไหมคะ อืม
คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยชัดเจนอะปีนี้ทำอย่างนึงปีหน้าทำอย่างนึงปีหน้าทำอย่างนึงเอ้ยตกลงเขาทำอะไรกันเนี่ย
อื ม ค่ะเขาบอกว่าอาจจะเปลี่ยนไปตามเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปในยะทางการเมือง
อ่า อืม ไม่ใช่
ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ เพราะว่าจริงเราพูดแบรนด์เราพูดถึงเราก็จะกำลังจะสร้าง trust
อืม
กับผู้บริโภค เราจะสร้างเรื่องของ identity
ค่ะ
เห็นแล้วว่าเอ้ยคืออะไรเขาจะให้ประสบการณ์อะไร
อือฮึ
นะคือเอาง่ายๆไอ้แบรนด์ที่ดังๆอ่ะ ไม่ว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พอพูดปุ๊บเรานึกออกเลย ว่าเขาเป็นอะไร
เขาอยากสื่ออะไรกับเรา
ใช่ มันชัดเจนมากๆเลย
อือฮะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายแบบสมมติพูดถึง Volvo เนี่ย
ค่ะ
ปุ๊บนึกถึงอะไร
safe
ปลอดภัยใช่ไหม
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้ขับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่ได้ขับใช่ไหม
อือฮะไม่ได้ข่าวค่ะไม่ได้ข่าว
เออเออเหมือนเขาลือกันนะ
เออมันรู้สึกว่ามัน safe
อ่าแล้ว
มันแข็งแรง
เพราะว่าการสื่อสารที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมันถูกสื่อสาร ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนมันซึมเข้าตัวเราโดยไม่รู้ตัว
อืม
เขาไม่เคยทำรถสปอร์ตออกมาขายใช่ไหมไม่มีไม่เคยไปสปอนเซอร์ทีมฟอร์มูล่าวันไม่มี
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมเพราะมันไม่ safe
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ safety ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ key เพราะฉะนั้นคือเราต้องชัดในตัวเราก่อน
อือฮึ
เพราะถ้าเราไม่ชัดผู้บริหารไม่ชัดนะ ทีมงานก็ไม่ชัด
ลูกน้องไม่ชัด
ใช่ไหม ท้ายสุดผู้บริโภคก็ไม่ชัดก็จะงงไปหมดเลย
อืม ค่ะ
แค่นั้นเอง
บางคนบอกว่าน่าจะเป็นการทำธุรกิจแบบ learning by doing
อืม
ทำไปเรียนรู้ไปเปลี่ยนแปลงไป ถ้าตาม concept ที่คุณมกรว่าก็บอกว่าคล้ายๆกับบอกว่า learning by doing อาจจะไม่ได้ใช้ได้ในธุรกิจในปัจจุบันหรือเปล่าคะ
ยุคนั้นถ้ายุคโบราณอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ายุคนั้นยังการแข่งขันยังไม่สูงเท่า
อือฮึ ในปัจจุบันนี้
ปัจจุบันใช่ไหมแต่ยุคนี้เนี่ยคือนะเหมือน คนเก่งคนฉลาด
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเก่งก็ลองผิดลองถูกไป
อือฮึ
แต่ถ้าฉลาดเนี่ยหาทางลัดไปทางถูกอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วการทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่การบริหาร
ค่ะ
network ถามว่าผู้บริหารเนี่ยต้องทำทุกอย่างไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแต่ต้องรู้ทุกอย่างไหม
ต้องรู้
ต้องรู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างแต่รู้ทุกอย่างเนี่ยหน้าที่เราคือบริหาร
ค่ะ
manage
อืมฮึ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ย เทรนด์มันเปลี่ยนไปละเราไม่ต้องเป็นเจ้าของโรงงานอะไรใหญ่โต
อืม
ถามว่า Nike กับ Apple เนี่ยเขามีโรงงานอะไรของตัวเองไม่มี
เอาซอส
outsource หมดเลยนะครับลูกค้าผมเยอะแยะเลยของไต้หวันเลยเนี่ย
ค่ะ
พนักงานเนี่ยผมไปแล้วตกใจนะเขาเป็นแบรนด์ระดับ top ของไต้หวันเลยไปที่ออฟฟิศเขาตกใจเลยอยู่ในตึกแถว
อืมฮึ อืม
มีพนักงานอยู่4คน
ค่ะ
แค่นั้นเองวางแผนทำเรื่องของ strategy ทุกอย่าง manage เรื่องของ supply chain
อืม Economy of Scale อาจจะไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวเพราะทุกอย่าง outsource หมด
อืมฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละนี่ก็คือหัวใจว่าถ้าเรา จะทำงานอย่างฉลาดเนี่ยเราต้องฝึกที่จะบริหารพวก sourcing source ทั้งหมด
ค่ะคนหนึ่งคนเดินเข้ามาหาคุณมกรบอกว่าอยากให้ออกแบบ Business Concept ให้สิ่งที่คุณมกรจะตอบสนองเขาได้คืออะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือต้องคุยกันให้เข้าใจก่อน
อืม
เพราะถ้าคุยกันไม่ get เนี่ยคือ
ถ้าเขาไม่ชัดเราก็ทำไม่ได้
เราก็ทำไม่ได้แต่เราก็จะมี
อืม
process เราจะมี workshop ที่จะช่วยให้ความชัดเขา มีมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
คือส่วนใหญ่ผมบอกเลยส่วนใหญ่นักธุรกิจก็งงเลย
ก็ ไม่ค่อยชัด
ก็จะ คือก็จะอยากไปหมดอ่ะโอ้โหนี่เขา work นี่เขา work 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 โอ้โหแบบ
อยากทำหมดเลย
อยากทำหมดเลยแล้วอะไรคือเป็น core competency ของเขา
อืม
อะไรคือแก่นที่เขาสนใจแล้วเป็น value จริงๆของเขา
ค่ะ
เพราะว่าสมมติถ้าเขาหาตรงนั้นเจอเนี่ยมันก็ง่ายละแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหาไม่เจอเพราะมันเยอะ
อือฮึ
โอ้โหรวยไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม <laughs> อะไรก็ดูเป็นเงิน
เงินไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือต้องมีความชัดว่าอะไรที่เป็น shortcut ไปถึงเป้า
อืม
คือนักธุรกิจเนี่ยเราดูเป้าหมายเป็นที่ตั้งใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถไปถึงเป้าได้ เร็วกว่ากัน
เร็ว อืม
บางทีไอการกระทำมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่มันไปถึงตรงนั้นได้เร็วก็คือก็ควรจะไป
อือหือ
ใช่ไหมครับแต่บางทีทำที่ชอบแต่จริงผลลัพธ์ไม่ได้นี่
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็เหนื่อยนะบางทีอย่างนั้นเหนื่อยนะ
<laughs> ค่ะ
ไปไปมาซุปสายป่านเรายาวไม่พอเราก็ท้ายสุดโอท้ออีก
อืม
ไปไม่ถึงฝั่งสักทีอะไรเงี้ย
ค่ะอยากฝากอะไรให้กับนักธุรกิจหรือคนที่อยากจะเป็นนักธุรกิจมีความคิดและ กำลังจะลงมือทำหรือลงมือทำไปแล้วแต่ท้อถอยระหว่างทางเพราะว่าเจออุปสรรคต่างๆค่ะ
อย่างแรกผมว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดคือทัศนคติ
อือฮึ
ของตัวเอง มันเป็นคีย์เลยนะเพราะว่าทำอะไรมีอุปสรรคทั้งนั้นแหละ ถ้าทัศนคติเรา ไม่แข็งแรงพอเนี่ย
ค่ะ
นะเรามองเห็นเป้าหมายเราไม่ชัดพอเนี่ย เราก็จะไม่เดินไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ จริงๆสำคัญนะคือจริงที่บริษัทผมเนี่ยชื่อบริษัท
อือหือ
Cerebrum แปลว่าสมอง
อืม ค่ะ
สองซีก ซีกซ้ายคือ logic ซีกขวา คือ
อาร์ตอืม
creativity นะฮะเรื่องของจินตนาการ เพราะฉะนั้นเราพูดว่าวิสัยทัศน์เนี่ยมีที่บอกว่าวิสัยทัศน์เนี่ย ถามว่าใช้สมองซีกไหน
เหมือนจะใช้ โลอ๋อ
ซีกขวา วิสัยทัศน์มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องจินตนาการธุรกิจเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถจินตนาการตัวเองออก ว่าใน 3 ปี 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไง ตายเลย
แต่เราต้อง based on พื้นฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ในข้อเท็จจริงป่ะคะ
โอ้ ไม่จำเป็น
อืม
ขอให้เป้าเราชัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาไฟล์เอาเองแหละว่าอะไรคืออะไร
อ๋อ
นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยเป้าเขาชัดมากเลย
แล้ว solution ตามมาทีหลัง
ใช่ เห็นไหมทำไมนักธุรกิจส่วนใหญ่ที่แบบประสบความสำเร็จไม่เห็นเรียนจบเลย
อืม
เพราะว่าในโรงเรียนเขาไม่ได้สอนว่าเราไปจบแล้วจะรวยเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเขาวิ่งไปหาเป้าผลลัพธ์เลยไอ้ทำไอ้เนี่ยรวยทำก่อนเลย
อ่าฮะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเรียนมันไม่ใช่ priority แรก
อืมแต่ว่าเรียนจบก็ดี
เรียนจบก็ดี
กว่าเดียวดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ไหมแต่ถ้าดูจากที่เคสเยอะแยะเลยเขาวิ่งไปหาผลลัพธ์ก่อนเลย
<laughs> ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่คุณมกรฝากไว้ค่ะเป้าหมายต้องชัดเจนนะคะเพราะว่าธุรกิจนั้นมีทั้งการแข่งขันและก็ความเสี่ยงค่ะดังนั้นเองหากมีใจคิดอยากทำธุรกิจนะคะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะซึ่งเราจะส่งผ่านไปยังทีมงานลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญผลิตภัณฑ์นั้นๆที่เราพยายามจะสื่อสารกับผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมกรมากนะคะที่มาให้ไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ